นี่ครับผมมาส่งเนื้ออัดฟิต ที่ด่านบ้านแหลม ครับผมก็มาส่งให้กับฝั่งกัมพูชาครับ มาดูรถตู้กัมพูชานะรถตู้ขนไก่ฟิตนี่ครับ ไม่ธรรมดาครับผมนี่เพลาลอยเพลาลอยครับ รู้สึกว่าจะเป็นแหนบหกล้อนะเป็นแหนบหกล้อครับผม ส่วนรถคันนี้ก็เป็นเบนซ์ครับ ขับซ้ายครับผมเป็นเบนซ์ ฝั่งกัมพูชาเขา สุดสุดจริง สุดจริงครับผม ดูดูครับเป็นเบนซ์ครับผม นี่ครับ ขนไก่ใส่รถตู้เลยครับผม ข้ามฝั่งกัมพูชา เดี๋ยวไปดูอีกคันนึงครับ เดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่งผมรีวิวอีกคันให้ดู นี่ครับ มาดูอีกคันหนึ่งครับ อีกคันครับผมนี่ ล้อล้อคู่ครับผมหกล้อครับหกล้อคันนี้ <laughs> คันนี้หกล้อเป็นรถตู้เหมือนกันครับ ผมดูแหนบช่วงล่างมองไม่เห็นนะ